สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สวัสดีพรทิพย์โอ้ <laughs> สวัสดีวาสนา โอ้ยจำชื่ออีกผิดอีกแล้ว สวัสดีครับพี่ใหญ่พลายศิริมงคล วันนี้ควงภรรยาไปไหนวันนี้นี่ มีการ จุ๊บแก้มอีกก่อนจะออกเดินทาง วันนี้ คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ วันนี้ ได้ คืนกำไรให้ลูกค้า ลูกค้าก็คือพลายศิริมงคลนะคะ วันนี้ควานโอ๊ตจะพาไป วังทะลุนะคะ ไป อาบน้ำไปเล่นน้ำเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไปหา รากไม้กิ่งไม้กินแถวแถววังทะลุนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่บ้านนานแล้ว2 อาทิตย์แล้ว หงุดหงิดหงุดหงิด ควานโอ๊ตหงุดหงิดแทนช้างนะคะ วันนี้พาเดินออกกำลังกายไปวังทะลุประมาณ4 กิโล สู้ๆสู้ๆเพื่อความสุขและ สบายเนื้อสบายตัวได้สปาโคลนได้เล่นน้ำเนาะพี่ใหญ่ วาสนา เด็กๆไม่อยู่ไม่มีคนร้องขี่ช้างเลย ไม่มีคนร้องขี่ช้างเลย เด็กๆยังไม่มากัน ควงสีนะคะ ควงสีวันนี้ พรทิพย์ก็ได้ไปด้วยพายโค้กก็ไปด้วย อีพรทิพย์เดินไหวไหมคะพรทิพย์ พรทิพย์ว่าสู้ๆค่ะคุณแม่ อยากไปเล่นน้ำจังเลย อยู่บ้านอากาศมันร้อน โอ้พายโค้กวันนี้ควงภรรยา ไปวังทะลุนะคะ วันนี้ขาที่5ก็ออกอ่ะ คืนกำไรให้พายโค้กนะคะ วันนี้ เราพาเขาไปรับงานเราก็ต้องหาแบบที่สบายเนื้อสบายตัวให้กับเขานะคะ ไปอยู่กับตามธรรมชาติที่วังทะลุ นี่ กัดมือเลยพรทิพย์กัดมือเลยพรทิพย์ โอ้ขาที่5ออก เล็กกว่าช้างก็ควานออสนี่แหละนะคะนี่ ไปทีเดียว4 เชือกเลยเสียเวลา จับเป็นคู่ๆนะคะ จับผิดคู่ไม่ได้เดินไม่ไป ไปไม่ถูกทางถ้าจับผิดคู่ โคกโคก สาวตุ้ยนุ้ยของเรากินตลอด ไม่สนใจว่าใครจะทำอะไร อ่ะ
หลีกหนีความวุ่นวายแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ดึกดีความไม่ไปเอายิ้มก่อนนี่เมื่อวานยิ้มใส่กล้อง
มา
คนดูแบบเยอะมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้คือ
เฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยเรายิ้มไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโคกสวย ธรรมชาติบำบัดแล้วครับ
ธรรมชาติบำบัด
อยู่ป่าแล้วเฮ้ย
โอ้ย้อนแสง ไปสี่เชือกเลยนะคะระยะทาง4 กิโล โอ้ยถึงสังกะสีเด้อ โอ้พรทิพย์สู้ๆนะพรทิพย์ ไปถึงเล่นน้ำเลยพรทิพย์ ไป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  ไปครั้งเดียวสี่เชือก ถ้าเด็กๆอยู่นี้ได้ขี่แล้วนะคะน้องปัมมี่ ได้ไปกับควานออสแล้วได้ไปกับพ่อแล้วน้องปัมมี่ก็ยังไม่มาน้องแก้มบุ๋มก็ยังไม่มาวันอาทิตย์นะคะเจอกันกับเด็กๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายวาสนาพี่ใหญ่พี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่ด้วยสู้ๆสู้ๆพรทิพย์สู้ๆนะพรทิพย์ดู <laughs> ดมตูดวาสนาไปเลยพรทิพย์ พรทิพย์ว่าดมได้แต่อย่าผายลมนะเพราะว่า ไปแล้วโอ้พรทิพย์ เบิ่มเริ่มเลยท้อง จะขี่ไปด้วยก็ไม่มีรถที่จะกลับมานะคะ ไปแล้วไปแล้วคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ หาความสุขให้เขาบ้าง ไปอยู่กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดหาราก ไม้กิ่งไม้กินเป็นยาบำรุงนะคะเป็นยา ไปแล้ว อย่าแตกแถวนะคะแตกแถวโดนไม่เรียวนะจ๊ะ เชือกไหนดื้อเดินไม่โดนไม่เรียวนะคะเชือกไหนแตกแถว ไปแล้ว นี่ก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของควานออสนะคะที่จะได้พาช้างไป ปลดปล่อยแถวบรรยากาศแถววังทะลุบ้าง ไปอยู่แบบช้างป่านะคะ อยู่ที่บ้านหงุดหงิดแทนช้าง ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยแม่ควานก็ตามไปนะคะไปดูบรรยากาศแถวแถวข้างทางว่าจะเป็นอย่างไร พายนิ่งนงพายโคกโอ้ยพายนิ่งนงพายสิบทิศพังเบญญา พายสิบทิศเห็นพ่อเดินผ่านหน้าบ้านด้วย ไปกันแล้วเห็นแต่หลังเห็นแต่หลัง โชคดีมีชัยนะจ๊ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้กลับมาบ้านอีก ไปไปมามา สำหรับควานโอ๊ตของเรา โอ้มาแล้วมาแล้ว อีก เกือบ2 กิโล สู้ๆพรทิพย์สู้ๆพรทิพย์ตีตัวตีตูดออกห่างแล้วพรทิพย์ ร้อนร้อนร้อน 7:30แล้วนะคะนี่ สู้ๆไหมพรทิพย์ไปถึงอาบน้ำเลยนะลูก ไหวค่ะแม่ไหวพรทิพย์ว่าไหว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  เอ้าไม่ได้เอารองเท้ามานำนั่นนี่ โอ้วาสนา โอ้มาชมบรรยากาศด้านหน้านะคะบรรยากาศเดินระหว่าง จากบ้านจินดาไปวังทะลุ หลายเดือนแล้วนะคะที่ไม่ได้ควงสี่สักทีวันนี้จัดไปนะคะควานออสจัดให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มีไม่มากที่จะควงสี่นะคะนาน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  ระยะทางอีกเกือบ2 กิโลพรทิพย์ไหวไหมลูกไหวไหวไหว ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวนะลูกนะสู้ๆนะ ไปอยู่กับธรรมชาติ ดูควานโอ๊ตนั่งบนหลังพายโค้กนะคะ โอ้ วาสนาสู้ตายวาสนาไหวอยู่แล้ววาสนา พยายามดึงพี่ใหญ่มานะครับ พลายศิริมงคลกับพังพรทิพย์นี้ต้องเดินด้วยกัน นี่ ท่านขันเจ้ายิ้มใส่กล้องคอยนะสุดยอด มากขรึมมาก พรทิพย์ตูดออกห่างจากไฟโค้กแล้วพรทิพย์ บรรยากาศเริ่มจะดีนะคะนี่ดีไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ร้อนไม่ร้อนอากาศดีมากๆเลยนะคะลมพัดเย็นสบายเดินมาแต่เช้า ออกจากบ้านตั้งแต่7 โมง กว่านะคะ7 โมง ว่าจะให้ควานออดมาขับมอไซค์เดี๋ยวแม่ควานจะขี่เอง ควานก็ไม่ยอม อยากตีตูดพรทิพย์จังเลย อ๋อก็ต้องขอบคุณ FC คุณยานะคะที่สนับสนุนโรงเลี้ยงช้างพลายคำดี500คะแนนแล้วก็ มอบให้กับครอบครัวของเราอีก500คะแนนนะคะขอบพระคุณ มากๆนะคะคุณยานะคะ ก็ให้ท่านมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนช้างของเรานะคะสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เขาเรียกว่าควานชาละวันค่ะว่า เจ็บดากบ่นั่น กินกล้วยบ่ นี่ถามกับเบาๆน้ำเนาะ ตอนนี้ช้างตกงานยังไม่มานะคะตอนนี้ช้างตกงานจะพากันเดิน ทางไปวังทะลุราวๆ8 โมงกว่านะคะ FC ชอบบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่าคะแบบอยู่ในทุ่งนาอยู่ใน ป่า อยู่กับน้ำอยู่กับโคลนบรรยากาศแบบสุดยอดเลยนะคะ นี่แหละควานโอ๊ตชอบบรรยากาศแบบนี้ เห็นช้างออกมาผูกที่วังทะลุก็ยิ้มได้แล้วนะคะควานโอ๊ต มีความสุขมาก <laughs> ตีลังกา3 ตลบเอากันเทศได้ <laughs> รถยังไม่มารถยังไม่มาโอ้ วาสนา พรทิพย์นี่ก็จะดันอย่างเดียวนะคะพรทิพย์ ตีลังกาเลยสิหนึ่งตลบหนึ่งตลบก็พอ ยี่ <laughs> ตีลังกาบนนั้นเขาเอิ้นว่าตีลังกาบนนั้น เดี๋ยวเราไปตามต่อกันที่วังทะลุนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจให้กับควานออสนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ โอ้พายโค้ก มีการปล่อยของดีออกที่ในทางอีกพายโค้ก สวัสดีจ้า